สวัสดีครับ ผมฆาแวน Khamdee เกษตรกรมืออาชีพ วันนี้ขออนุญาตนำเพื่อนๆมา ทดสอบอะไรบางอย่าง ซึ่งอยากนำเสนอ เพราะว่าพวกเราในฐานะเกษตรกรและ อีกอีกฝากหนึ่งของผู้บริหารรัฐบาลพยายามพูดว่าห้ามเผาเพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า ลดโลกร้อนอะไรต่างๆ แต่คำว่าห้ามก็ว่าก็ว่ากันไป แต่กระบวนการแก้จะทำยังไง ในเมื่อห้ามเผาแล้วแล้วจะจัดการยังไงกับสิ่งที่ห้ามเผากับวัสดุที่เหลือ วันนี้เราก็มาทดสอบเราก็มาลองกันว่า เราจะจัดการกับมันอย่างไร ที่วันนี้ผมมาลองให้สองอย่างสองสองอย่างสิ่งเหลือใช้คือที่หนึ่ง อันนี้ ฟางข้าว อันที่สองอันนี้ ก็คือต้นธูปฤาษี ฉะนั้น ธูปฤาษีเนี่ยก็เป็นอีกอีกอีกพืชชนิดหนึ่งที่เป็นปัญหามาก เพราะว่ามันขึ้นเองโดยธรรมชาติแล้วก็โตไวมาก แล้วการจัดการจะของมันจะทำยังไง ผมมองว่าการเผามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุด แต่กระบวนการจัดการกับมันจะทำยังไง วันนี้ผมก็เลยเอามาทดลอง เอามาทำเป็นเชือก เชือกอันเนี้ยเราก็คิดว่ามันเอาไปเป็นเชือกกับไปมัด สิ่งของมัดสัตว์อะไรต่างๆคงไม่เหมาะ แต่ว่าถ้านำเชือกไปเป็นสารตั้งต้นต่างๆ เช่นไปทำม่านทำเสื่อไปทำที่รองพื้นอะไรต่างๆ ผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์พวกเราได้ เพื่อลดการเผาแล้วก็การจัดการหลัง หลังหลังหลังการเก็บเกี่ยวหรืออะไรต่างๆ ก็ว่ากันไป ฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองให้ดูว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไง อันนี้เป็นฟางข้าว อันนี้คือปุ่มสตาร์ทเราใช้เท้าเหยียบ ส่วนเครื่องก็ทำงานเองครับ อ่ะไป test เลย นี่นะฮะ นี่เลยครับไม่ยากเลย เครื่องก็ทำงานโดยอัตโนมัติเพียงแต่เราป้อน วัสดุเข้าไป เสร็จแล้วเชือกมันจะสร้างเกลียวของมันเอง แล้วก็ถูกลำเลียงมาเก็บไว้ในโรม้วนอันนี้ อันนี้เป็นเชือกหนาแน่นเลย ก็มีความเหนียวพอสมควร แต่อย่างที่บอกอาจจะเอาไปทำเชือกมัดสิ่งของต่างๆไม่ได้ แต่ไปทำ prop ไปทำอะไรต่างๆ ไปทำสารตั้งต้นต่างๆ ที่ให้เป็นประโยชน์ต่อไปสร้างมูลค่าให้เขาต่อไป ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์ได้ทีเดียวก็เลยอยากนำเสนอว่า ในเมื่อเรารัฐบาลสั่งห้าม เราก็ต้องหาทางออกกัน ตัวนี้คือหนึ่งทางออกเลยครับ แล้วแล้วคิดว่ามันตอบโจทย์ได้ดีที่สุด แล้วเรามาร่วมมือกันพัฒนากันไปจากผมฆาแวน Khamdee ที่นี่คำวีการเกษตร เราพร้อมนำเสนอพร้อมแก้ปัญหาทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ